สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ กับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์บ้านของหนู มาเริ่มกิจกรรมกันเลยค่ะ
ค่ะภาพนี้เป็นภาพเกี่ยวกับบ้านนะคะค่ะ ส่วนประกอบหลักๆของบ้านจะประกอบไปด้วยหลังคาบ้านตัวบ้านในตัวบ้านก็จะประกอบไปด้วยหน้าต่างแล้วก็ประตูใช่ไหมคะค่ะผลงานที่คุณครูจะให้เด็กๆทำในวันนี้เด็กๆจะต้องตัดชิ้นส่วนค่ะ ส่วนต่างๆของบ้านที่คุณครูนำมาให้นะคะตัดชิ้นส่วนต่างๆเหล่านี้นะคะออกมาเป็นรูปร่างจากนั้นเด็กๆต้องนำมาปะติดค่ะปะติดเป็นรูปบ้านลักษณะแบบนี้เป็นบ้านที่สมบูรณ์นะคะค่ะแล้วเวลาเด็กๆตัดเด็กๆจะต้องมีความระมัดระวังในการใช้กรรไกรค่ะไม่เช่นนั้นเด็กๆอาจจะเกิดอันตรายได้นะคะเมื่อพร้อมแล้วเด็กๆลงมือทำผลงานกันเลยค่ะ
เริ่มจากเด็กๆตัดชิ้นส่วนของบ้านนะคะ ช่วงแรกผู้ปกครองช่วยเด็กๆตัดกระดาษให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนค่ะ เนื่องจากขนาดกระดาษมีขนาดใหญ่เด็กๆอาจจับไม่ถนัดมือนะคะ เด็กๆจะต้องตัดชิ้นส่วนของบ้านด้วยตนเองตามรอยเส้นประค่ะ เด็กๆจะต้องใช้กรรไกรด้วยความระมัดระวังด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆตัดชิ้นส่วนของบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นำไปทากาวปะติดลงบนกระดาษที่คุณครูเตรียมให้เด็กๆแล้วนะคะ เด็กๆปะติดประกอบเป็นตัวบ้านที่สมบูรณ์ตามตัวอย่างนะคะ เพียงเท่านี้เด็กๆก็จะได้ผลงานที่สมบูรณ์สวยงามค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นกิจกรรมที่ง่ายๆ เด็กๆทำได้ใช่ไหมคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆกิจกรรมที่เด็กๆทำในวันนี้ เด็กๆทำได้ใช่ไหมคะ ค่ะเก่งมากๆเลยค่ะ ค่ะถ้าเด็กๆทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะทุกครั้งเด็กๆจะต้ เก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยและล้างมือให้สะอาด และถ้าใครทำกิจกรรมเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายภาพเป็นภาพคลิปวิดีโอหรือภาพนิ่ง ส่งมาให้คุณครูเล็กได้ชื่นชมด้วยนะคะค่ะสำหรับวันนี้คุณครูต้องลาเด็กๆไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย